สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรวมไปถึงในการแนะนำครับสำหรับวิธีการสมัครนะแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งก็ไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาดูไล่เรียงนะวิธีการแต่ละขั้นตอนกันนะครับสิ่งที่หลายท่านอาจจะเริ่มต้นเกี่ยวกับการสมัครนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งเราจะต้องเตรียมบัตรประชาชนนะอันนี้สำคัญทีนี้หลายท่านอาจจะสมัครแล้วนะครับแล้วก็เลือกของการยืนยันตัวตนหรือว่าสมัครด้วยบัตรประชาชนแล้วยังติดอยู่ วันนี้ก็จะมีในเรื่องของการยืนยันนะครับผ่านทางด้านของไทย ไอ ดี รวมไปถึงในเรื่องของนะครับการที่จะไปยืนยันตัวตนผ่านตู้นะครับก็เอาไว้ครบจบเลยในคลิปนี้นะครับก็จะได้สะดวกมากขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของลิงก์ที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็เดี๋ยวเช็คได้ใต้รายละเอียดคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราเริ่มจากนะครับในเรื่องของการติดตั้งหรือการนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะของอาการเตรียมพร้อมโครงการเติมเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาและติดตั้งไว้ ถ้าเราดำเนินการยืนยันตัวตนไม่ผ่านก็สามารถเลือกยืนยันตัวตนนะครับผ่านไทย ไอ ดี หรือนะครับการยืนยันตัวตนนะครับผ่านทางด้านของตู้ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแล้วก็แนะนำกันเป็น step หรือขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับ เริ่มจากการติดตั้งนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเวลาเราดาวน์โหลดมานะครับในส่วนของนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับท่านก็สามารถที่กดนะครับเปิดหน้าจอหลักซึ่งก็จะเป็นหน้าจอหลักแบบนี้นะครับเวลาเราเข้ามาครับก็จะมีปุ่มสีเขียวๆบอกว่าสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ เวลาท่านกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะสู่นะครับกระบวนการหน้านี้ซึ่งเขาก็จะมีบอกว่าสมัครด้วยบัตรประชาชนใช่ไหมนะครับในการสมัครด้วยบัตรประชาชนเนี่ยเขาก็จะให้ท่านกดยอมรับนะถ้าท่านกดปุ่มนี้แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนสแกนด้านหน้าด้านหลังตั้งรหัสผ่านนะครับต่างๆเนาะกรอกข้อมูลนะแล้วก็สแกนใบหน้านะถ้าผ่านก็จะต้องนะครับผมก็จะได้รหัสผ่านตรงนี้เข้ามาอันนี้คือกรณีที่สมัครด้วยบัตรประชาชนผ่านก็คือจบนะแต่หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราสมัครด้วยบัตรประชาชนแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับเขาก็จะมีตัวเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครทางรัฐด้วยการยืนยันตัวตนนะครับผ่านแอปไทย ไอ ดี อันนี้ก็สามารถทำได้วันนี้เดี๋ยวมาดูกันรวมไปถึงช่องทางอื่นๆนะครับเช่นผ่านทางด้านของ เซเว่น อีเลฟเว่น ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับหรืออื่นๆนะท่านสามารถกดหรือสมัครผ่านทางนี้ได้ก็มีหลายช่องทางนะก็สามารถที่ทำได้นะครับ วันนี้นะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้ว ในเรื่องของการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับ เราเริ่มจากนะครับในเรื่องของการตัวอย่างนะเกี่ยวกับการเข้าไปที่หน้าแรกนะครับ ก็เปิดแอปทางรัฐกดปุ่มนะครับ สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบคือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านเลือกนะครับสมัครสมาชิกนะครับ ผมนะก็จะมีนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะเสร็จแล้วก็เลือกด้วยบัตรประชาชนอันนี้เป็นพื้นฐานลองทำ step นี้ดูก่อน ถ้าท่านไม่ต้องการที่จะไปดาวน์โหลดนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี หรือนะครับไปยืนยันผ่านตู้หรือยืนยันผ่านอื่นๆนะครับ ก็เลือกสมัครด้วยบัตรประชาชนนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับเขาก็ให้ท่านเข้าสู่ในเรื่องของนะครับเงื่อนไขอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วติ๊กถูกตรงนี้ ฉันยอมรับกดด้วยนะครับในเรื่องของปุ่มด้านล่างก็คือการยอมรับ เมื่อกดปุ่มยอมรับก็จะขึ้นในเรื่องของนะครับรายละเอียดข้อแนะนำสำหรับในเรื่องของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการเริ่มสแกนหน้าบัตรนะซึ่งเขาก็จะมีคำแนะนำตรงนี้ก็ดูรายละเอียดนะครับ เช่นระวังนิ้วนะครับ รวมไปถึงแสงสว่างต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่นำหน้าบัตรประชาชนมาสแกน สิ่งที่อยากจะแจ้งตรงนี้เพิ่มเติมก็คือจุดตำแหน่ง เช่น ด้านมุมบนซ้ายมือนะครับ หรือขวาด้านล่างนะครับผมนะก็ให้มันตรงตามแล้วก็รอให้มันอัปโหลดนะครับ หรือว่าสแกนตรงนี้เสียก่อนนะฮะช้าๆนะ เสร็จแล้วนะครับผมนะก็จะไปสู่กระบวนการขั้นตอนถัดมาคืออะไรครับ ด้านหลังบัตร เมื่อสแกนหลังบัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาสู่ในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลนะครับ เราก็ไล่เรียงดูนิดหนึ่งนะครับ ว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ รหัสเลเซอร์หลังบัตรต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรรายละเอียดถูกต้องหรือไม่อย่างไร วันเดือนปีเกิด ถ้าเราไล่เรียงข้อมูลตรงนี้ ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ ครบถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่มครับในส่วนของไปขั้นตอนถัดไปนะครับ เมื่อกดปุ่มเรียบร้อยก็จะมาสู่กระบวนการที่เรียกว่านะครับ เราจะเตรียมพร้อมในส่วนของการสแกนใบหน้า ซึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันเขาก็จะแนะนำเช่นเดียวกันครับว่าเวลาเราสแกนใบหน้าต้องทำอย่างไรนะครับ ระบบแสงเป็นอย่างไรพวกนี้ เมื่อเข้าใจแล้วครับ ให้กดปุ่มเริ่มยืนยันตัวตนครับ เมื่อกดปุ่มเริ่มยืนยันตัวตนก็เราก็จะให้เขาสแกนใบหน้า ซึ่งเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับ ในเรื่องของจัดใบหน้า ในเรื่องของการพยักหน้าต่างๆ เหล่านี้ก็ดูคำแนะนำเราก็ทำตามในส่วนของแอปพลิเคชันเขาแจ้งนะนะครับ เมื่อทำการสแกนใบหน้าตรงนี้แหละอาจจะยากนิดนึงนะเข้าใจเลยนะครับ ผมอาจจะทำได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทุกคนนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ต้องตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้นะครับ ถ้าบัตรประชาชนของเราในส่วนของหน้าตานะครับอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ปัจจุบันอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ยากอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของการอ่านค่าการสแกนใบหน้านะครับ เมื่อนะครับผ่านกระบวนการนี้นะก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการกำหนดชื่อบัญชีเราก็ตั้งนะครับรวมไปถึงรหัสผ่าน นะอันนี้ก็พยายามนะครับดูลักษณะด้วยว่าเขาให้ตั้งเนาะอย่างน้อยกี่ตัวอักษรมีอักษรตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเขาก็จะระบุตัวอย่างตรงนี้นะครับเช่นมีไม่ต่ำกว่าแปดตัวอักษรต้องมีตัวอักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวมีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับเมื่อเราตั้งตรงนี้ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็จดไว้สักนิดหนึ่งนะก็จะเป็นการดีที่จะช่วยจำนะครับเพราะว่ารหัสผ่านเดี๋ยวนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วก็จำนวนก็เยอะด้วยเมื่อยืนยันนะครับหรือตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยครับท่านก็กดปุ่มตรงนี้ครับด้านล่างสีเขียวเขียนคำว่ายืนยันนะครับเมื่อกดยืนยันเรียบร้อยนะครับผมนะก็จะมาสู่กระบวนการนะครับผมให้ท่านระบุนะเป็นเขาเรียกว่าระบุพินโค้ดที่ต้องการท่านก็ดำเนินการครับนะเป็นหกหลักนะนะครับท่านก็กดเลยแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะเขาเรียกว่ายืนยันนะครับพินหกหลักครั้งที่สองซึ่งก็เป็นตัวเลขเดิมที่ท่านตั้งนั่นแหละนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มาสู่กระบวนการเปิดการใช้สแกนใบหน้าโดยกดปุ่มใช้งานจากนั้นก็ทำการสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นสเต็ปของเกี่ยวกับกระบวนการนะครับเสร็จแล้วครับเขาก็จะบอกว่า ยินดีต้อนรับนะครับนะคุณได้เข้าสู่นะครับผมในเรื่องของแอปพลิเคชันหรือว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่การใช้งานหน้าหลักของแอปทางรัฐก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆซึ่งก็เดี๋ยวดูกันครับว่าไอคอนหรือว่าเมนูในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับทางรัฐที่จะรองรับหรือเป็นหนึ่งแอปที่จะใช้กระบวนการของโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตมันจะเป็นไอคอนแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้อ่ะนี่คือเสร็จสรรพครับสำหรับในเรื่องของการสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนถ้าใครทำจบตรงนี้ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยนะครับท่านไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ท่านไม่ต้องไปยืนยันในรูปแบบอื่นอันนี้ถือว่าเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการใช้งานนะครับผมนะได้เรียบร้อยแล้วนะในระหว่างนี้ก็อาจจะศึกษาเรียนรู้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของหมวดหมู่ต่างๆที่ท่านสามารถที่จะใช้งานเบื้องต้นได้ในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐให้มันคุ้นไปก่อนนะอันนี้สามารถทำได้นะครับทีนี้ในกรณีที่หลายท่านลองทำแล้วในเรื่องของการสมัครหรือว่ายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนก็ยังไม่ผ่านสักทีอ่ะเรามีวิธีการวันนี้มาเพิ่มเติมกันนะครับ ในส่วนหลายท่านที่ไม่ผ่านแล้วอยากจะยืนยันตัวตนในรูปแบบอื่นอ่ะวันนี้เรามาแนะนำอีกหนึ่งช่องทางครับในเรื่องของการยืนยันผ่านตู้อเนกประสงค์ของภาครัฐครับวิธีการไม่ยากท่านก็เข้าไปนะครับในเรื่องของการนำบัตรประชาชนท่าน ไปที่ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐเข้าสู่ระบบครับอ่านี่ก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยเสร็จแล้วครับในเรื่องของนะครับการบริการประชาชนนะครับตู้อเนกประสงค์นะครับภาครัฐเนี่ยเขาก็จะให้ท่านศึกษานะครับดูรายละเอียดนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับถ้าถูกต้องก็กดตกลง เสร็จแล้วครับผมก็บริการนะครับข้อมูลประชาชนใช่ไหมก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับนะทางรัฐตรงนี้ปรากฏ ท่านก็กดปุ่มลงทะเบียนทางรัฐที่หน้าเมนูตรงนี้ ต่อมาครับผมนะครับในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงรายละเอียดนะครับผมนะก็ให้ท่านนะครับดูรายละเอียดตรงนี้ ถ้าถูกต้องก็กดยืนยันข้อมูลนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้ท่านดำเนินการกรอกรหัส โอ ที พี หก หลักที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส นะที่ส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือผู้ใช้งาน นะครับมันก็จะส่งตัวนี้มาท่านก็กดปุ่มใส่นะซึ่งมีหกหลักนะอันนี้เขามีเวลากำกับด้วย เมื่อกรอกรหัส โอ ที พี หก หลักเรียบร้อยก็กดอะไรครับยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะอันนี้ก็กดตามที่เขาแจ้งครับตามด้วยนะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับผู้ใช้งานจากนั้นก็กดยืนยันนะซึ่งจะมีปุ่มตรงนี้นะมีปุ่มตรงนี้นะครับก็เป็นสเต็ปตามภาพเลยนะ เมื่อเสร็จแล้วครับหน้าจอจะแสดงผลว่าท่านเนี่ยทำการยืนยันข้อมูลสำเร็จแล้วจากนั้นให้ดึงบัตรประชาชนออกซึ่งมันก็จะตามช่องของตู้นะครับแล้วก็กดลิงก์ที่ได้จาก เอส เอ็ม เอส เพื่อดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปนะนะครับผมแล้วก็อะไรครับกรอกนะครับชื่อบัญชีผู้ใช้รหัสผ่านผู้ที่ใช้งานและลงทะเบียนผ่านตู้นะครับบริการอเนกประสงค์ภาครัฐไว้ก่อนหน้านี้จากนั้นกดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับอ่า ซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลอยู่ในที่ท่านตั้งก็เหมือนกับหลักการนะบัตรประชาชนนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้มีความซับซ้อนก็จะเร็วมากขึ้น เมื่อท่านดำเนินการใส่นะครับบัญชีผู้ใช้รหัสผ่านที่ท่านตั้งไว้นะก็จะมาสู่ปรากฏนะครับในเรื่องการเข้าสู่นะครับหน้าการยืนยันตัวตนให้ผู้ใช้งานกดเริ่มยืนยันตัวตนด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็ดำเนินการเนาะรูปแบบก็สเต็ปเหมือนตะกี้เลยนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับคำแนะนำก็ดูเลยแล้วก็เริ่มยืนยันตัวตนพร้อมกับสแกนใบหน้าทำตามคำแนะนำนะครับผมที่แอปพลิเคชันบอกว่าต้องทำอย่างไรนะก็เข้าสู่สเต็ปตะกี้นี้ เสร็จแล้วนะครับก็จะปรากฏในเรื่องของการนะครับผู้ใช้งานสแกนใบหน้าสำเร็จอันนี้ก็คือตามที่ระบุไว้แล้วก็กดเริ่มใช้งานก็มาสู่หน้าหลักแบบนี้เหมือนเดิมเข้าสู่สเต็ปหรือกระบวนการหน้าพร้อมใช้งานแบบนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะอันนี้ผ่านในเรื่องของตู้อเนกประสงค์ทางภาครัฐนะครับก็มีวิธีการประมาณนี้นะครับต่อมาครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับผ่านทางด้านของนะครับไทย ไอ ดี สิ่งนี้ท่านจะต้องดำเนินการนะครับลงแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ก่อนนะอันนี้กรณีที่นะครับไม่อยากไปทำที่ตู้อเนกประสงค์ก็สามารถที่จะมาผ่านในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะหรือใครมีอยู่แล้วก็ดูวิธีการได้ ทีนี้ในเรื่องของการที่จะยืนยันผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ท่านจะต้องลงไทย ไอ ดี ก่อนนะก็ดาวน์โหลดนะครับผมซึ่งมี แปด กระบวนการ เมื่อดาวน์โหลดไทย ไอ ดี มาแล้วนะครับก็เข้าสู่เลือกนะครับการลงทะเบียนด้วยตนเอง กดปุ่มนะครับยอมรับข้อตกลงนะครับแล้วก็มีการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะทั้งหน้าและก็หลังนะครับผมตาม step นี้เลยนะแล้วก็ตรวจสอบบัตรประชาชนนั้นว่าถูกต้องหรือไม่แล้วเขาก็ให้ถ่ายรูปใบหน้าของท่านนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็สร้างรหัสผ่านแปดหลักตรงนี้ท่านก็ใส่ไปเขาบอกว่าโดยจะต้องไม่เรียงกันและไม่ซ้ำกันเกินสี่ตัวเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยครับหรือหนึ่งนะครับเหมือนกันสี่ตัวอย่างนี้นะครับพร้อมยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับก็สองครั้งในเรื่องของการใส่รหัสผ่านแปดหลักตรงนี้เสร็จแล้วครับระบบจะแจ้งเตือนข้อความยินยอมจากนั้นระบุรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันครั้งแรกนี่คือเป็นลักษณะของวิธีการนะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับมาสู่กระบวนการในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งแน่นอนครับว่าท่านเนี่ยนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี เรียบร้อยแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้กระบวนการขั้นตอนก็ไม่ยากครับตรงปุ่มด้านหน้าให้ท่านเลือกนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนด้วยแอปไทย ไอ ดี นะก็จะเข้าสู่นะครับการเปิดแอปทางรัฐกดปุ่มสมัครใช้งานผ่านแอปไทย ไอ ดี ครับ เมื่อเข้าสู่กระบวนการนี้นะครับมันจะมีไอคอนตรงนี้เห็นไหมครับเข้าสู่ระบบด้วยไทย ไอ ดี ตรงนี้ท่านก็กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วครับให้ดูรายละเอียดข้อกำหนดนะครับในเรื่องของเงื่อนไขกดปุ่มหรือติ๊กถูกตรงนี้นะครับฉันยอมรับแล้วก็กดปุ่มยอมรับตรงนี้นะครับ พอมาสู่กระบวนการนี้ครับทางด้านของแอปไทย ไอ ดี นะครับผมเขาก็จะบอกว่ากรอกรหัสผ่านนะฮะที่ผู้ใช้งานได้จากนะครับการลงทะเบียนแอปไทย ไอ ดี อ่ะเราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับระบบจะนำเข้าไปสู่การยืนยันตัวตนให้กดที่ยอมรับตรงนี้นะนะครับตรงนี้รหัสนี้นะครับผมก็เป็นรหัสของไทย ไอ ดี นะที่ท่านตั้งไว้นะครับเสร็จแล้วครับกรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะเราก็กรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนนะของขั้นตอนที่สี่ตรงนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับระบบจะมีการประมวลผลจากนั้นเนี่ยนะครับก็เข้าสู่ในเรื่องของแอปทางรัฐนะครับก็มาสู่กระบวนการของแอปทางรัฐตรงนี้ท่านก็นะครับระบุพินโค้ด ที่ต้องการนะครับมันก็จะเด้งอัตโนมัติแบบนี้นะครับก็ใส่นะเป็นหกหลักครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานท่านก็ตั้งไปอย่างที่บอกครับตั้งแล้วก็จดไว้จะได้ช่วยจำจะได้ไม่ลืมนั่นเองนะครับต่อมาครับขั้นก็สู่ในเรื่องของการสแกนใบหน้าให้กดใช้งานจากนั้นทำการสแกนใบหน้าเพื่อเข้าสู่ระบบครับดำเนินการนะครับเรียบร้อยครับผมนะก็จะบอกว่านะยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็จะมีบัญชีต่างๆนะขึ้นเป็นข้อมูลนะก็จะเป็นเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับในเรื่องของการที่ยืนยันตัวตน นะคู่ขนานกับทางด้านของไทย ไอ ดี ก็มี step หรือขั้นตอนประมาณนี้นะครับก็สู่กระบวนการหน้าที่ใช้งานได้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหรือวิธีสำหรับในเรื่องของการเลือกยืนยันตัวตนและเตรียมพร้อมแอปพลิเคชันทางรัฐวันนี้นะครับก็พามาดูนะไม่ว่าจะเป็นผ่านทางด้านของตู้อเนกประสงค์ทางภาครัฐรวมไปถึงในเรื่องของการนะครับยืนยันตัวตนด้วยไทย ไอ ดี หรือแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ก็สามารถทำได้ตามคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ